ไม่น่าซ่อนคมเบ็ดเลย อุ้ย กัดอยู่นี่นี่เอง กัดอยู่นี่นี่เอง ดู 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 โอ้ย ดู ดู มันตัวเล็กเกินนะ ต้องวัดให้มันกระเด็นนะครับ ถ้าจะรอมันกัดกลืนเหยื่อมันคงไม่กลืนนะครับ ตัวมันเล็กเกินนะครับ เห็นไหม ดูเทลฟ็อกมินิ สูตรเหนียวนะครับ วัดให้กระเด็นเท่านั้นนะ ตัวเล็กเกิน <laughs> เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะครับ รอกการ์ตูนนะ รอกตัวใหม่นะครับ ถูกสุดๆนะ รอกตัวนี้ เดี๋ยวแปะตะกร้ารอกไว้ให้ด้วยนะครับ คันก็คันสไลด์นะ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์มีนะครับ คันสไลด์ เดี๋ยวเหยื่อปล่อยกลับนะครับ ไป ลุ้นกันต่อครับผม